คุณพ่อของสงกรานต์เมื่อช่วงเช้าวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันพ่อแห่งชาติ หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพของคุณพ่อไพวงษ์ เตชะณรงค์กับน้องปีใหม่ลูกสาว พร้อมกับข้อความว่า Happy Father's Day ค่ะ ต้องบอกเลยว่าผ่านมานานกว่า 2 ปีแล้วสำหรับความรักของสงกรานต์เตชะณรงค์และนางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทย ที่ได้คบหาดูใจกันในฐานะแฟนอย่างเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ทำใจยอมรับไม่ได้ จนเกิดการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในทางเสียหาย จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ซึ่งปัจจุบันเรื่องราวผ่านมา 2 ปีกว่าแล้ว แต่ก็ยังมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ แต่ต้องบอกเลยว่าทางด้านสงกรานต์แมทภีรนีย์จับมือฟันฝ่าอุปสรรคกันมาได้ ถึงแม้จะไม่ได้เรียบง่าย แต่ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งสองนั้นรักกันด้วยใจจริง ขณะนี้ทางด้านสงกรานต์และแมทภีรนีย์ก็ได้เริ่มเปิดตัวกันมากขึ้น หลังสังคมเริ่มให้การยอมรับของทั้งคู่อีกด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านสงกรานต์เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์ คุณย่าภัสราเตชะณรงค์และลูกสาวน้องปีใหม่ แต่กลับโดนชาวเน็ตจับโป๊ที่แคปชั่น Happy Father's Day ค่ะ รวมถึงยังโดนจับโป๊อีกดอกที่ 2 ลงแต่รูปเก่าลูกสาวเพราะปัจจุบันน้องปีใหม่นั้นโตเป็นสาวแล้ว แต่เป็นเพราะว่าพ่อไม่ได้เจอกับลูกเลย จึงต้องนำรูปเก่ามาโพสต์ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาทัวร์ลงสงกรานต์เตชะณรงค์อย่างหนักเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์เคลื่อนไหวออกมาโพสต์รูปภาพของหลานสาวน้องปีใหม่ และน้องโคโม่หลังลูกชายสงกรานต์โดนทัวร์ลงอย่างหนัก